ปิดตำนานท่าทำโทษที่ผิดระเบียบของทหารไทย ที่ไม่ว่าจะเป็นท่ามองโลกหรือหัวปักที่คุณรู้จัก เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอะใช้ไม่ได้แล้วท่านี้มันห้ามใช้แล้วมันผิดระเบียบ ที่ไม่ว่าจะเป็นท่าม้วนหน้าหมัดเหล็ก เทศกายตึก หรือแม้กระทั่งท่าทำโทษที่เป็น signature อย่างการสั่งพุ่งหลัง ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบหลักร้อยหลักพัน ในปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่สามารถสั่งได้อีกต่อไป เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมการลงทัณฑ์หรือลงโทษทางทหาร และการลงโทษในที่นี้หมายถึงการที่ผู้บังคับบัญชาลงโทษผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อกวดขันและตักเตือนให้รักษาวินัยซึ่งไม่ถึงขนาดต้องลงทัณฑ์ซึ่งการลงทัณฑ์ทางวินัยของทหารมี ห้า สถานได้แก่
ภาคทัณฑ์
ทัณฑกรรม
กัก
ขังและจำขัง การลงโทษจะเป็นการลงโทษในระหว่างการฝึก หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ทางทหาร โดยมีทั้งสิ้น สิบสาม ท่าที่จะสามารถสั่งปฏิบัติได้ แต่ละท่าจะเป็นท่าที่เน้นในการออกกำลังกาย สร้างเสริมสมรรถภาพของตัวทหารผู้นั้นที่ถูกลงโทษด้วย
โดยผู้สั่งทำโทษต้องเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงตามลำดับชั้นผู้ควบคุมการปฏิบัติงานหรือการฝึกผู้ปฏิบัติหน้าที่เวรหรือผู้ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายเท่านั้นและในแต่ละท่าสามารถสั่งลงโทษได้เพียงรอบเดียวต่อการลงโทษในครั้งนั้นๆสำหรับการลงโทษในท่าวิ่งหากจะใช้ให้ใช้เป็นท่าสุดท้ายของบทลงโทษเพราะถ้าหากสั่งลงโทษโดยการวิ่งไปแล้วจะไม่สามารถสั่งท่าอื่นๆต่อไปได้อีกลงโทษได้มากกว่าหนึ่งท่าเมื่อทำครบในแต่ละท่าต้องมีการปล่อยพักท่าละ สามถึงห้า นาทีตามความหนักเบาจากนั้นค่อยสั่งปฏิบัติในท่าต่อไประยะเวลาการทำโทษสูงสุดไม่เกิน สามสิบ นาทีรวมเวลาที่พักแล้วที่สำคัญคือห้ามลงโทษผู้ที่มีอาการเจ็บป่วยเป็นอันขาดสถานที่ในการลงโทษต้องมีการเปิดเผยไม่อยู่ในจุดลับสายตาหรือเป็นพื้นที่ที่มีกล้องวงจรปิดและผู้สั่งต้องอยู่ในสถานที่ตลอดเวลาที่มีการลงโทษอยู่นั่นเอง